สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเซียนแสงนะครับวันนี้ได้มีเวลาว่างนะครับผม มาอัดนะครับผมแนวทางฮานอย ให้พี่ๆนะครับ อ่ะฟังดีๆนะพี่นะ1ฮานอยพิเศษนะครับ 04 06 20 24 30 72 90 94ฟันไม่เดียวเป็น2442รูด0รูด4ไปนะครับต่อมาเป็นฮานอยปกติ 05 20 31 40 52 59 70 97ฟันไม่เดียวเป็น ฟันไม่เดียวเป็น3113รูด0รูด5ไปนะครับผม ต่อมาเป็นฮานอย VIP 20 31 40 47 52 70 94 97ฟันไม่เดียวเป็น4774รูด3รูด5ไปนะครับผม ก็สำหรับเลขธูปนะครับทั้งสามฮานอยเลยคือ453นะครับโอ้โหเลขธูปสวยนะงวดนี้นะครับผม สายเบิ้ล0 0 2 2 3 3 4 4 5 5ไปแล้วกันนะครับผมก็ใช้สติพิจารณาเอาเองนะครับว่าอันไหน เด็ดอันไหนดีอันไหนแม่นนะครับผมก็ลองใช้สติพิจารณาเอาเองนะครับผมเชื่อว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้งี้นะครับผมนะฮะรู้อะไรไม่เท่ารู้ใจตัวเองนะครับ เชื่อซิกเซนตัวเองไว้จะดีที่สุดนะครับก็วันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยกันที่สำคัญอย่าลืมเข้ากลุ่ม VIP นะครับลิงก์อยู่ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะครับแล้วก็ใต้คำอธิบายสามารถเข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย